เด็กผู้ชายคนนี้เห็นตุ๊กตาวางอยู่ในป่าช้าแล้วเห็นว่าสภาพมันยังดีน่ารักก็เลยเอาตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ยมาเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนตัวเอง ก่อนที่เพื่อนของน้องจะเจอกับเรื่องราวที่โคตรพีคทั้งคืนถึงขนาดที่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเอาตุ๊กตามาปาใส่หน้าเพื่อนแล้วถามเลยว่ามึงไปเอาตุ๊กตามาจากไหน นี่คือเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งอารมณ์เหมือน feel แฟนฉันเลย อย่างที่เล่าค่ะ มันมีวันเกิดของเด็กคนหนึ่งในกลุ่ม และทีนี้มันมีน้องคนหนึ่งชื่อมาโนดมาโนดเนี่ยไปเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งที่อยู่ในป่าช้าแล้วเห็นว่าสภาพเป็นยังน่ารักดูดีอยู่เลย ก็เลยตัดสินใจเอามาห่อของขวัญแล้วก็ให้เพื่อนเป็นวันเกิด ซึ่งปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์หลอนๆขึ้นตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าน้องไปเอาตุ๊กตามาจากป่าช้า ผีจากป่าช้าก็เลยตามมา แต่ปรากฏว่าเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังมันพีคกว่านั้น นี่คือตอนที่ฉันชอบมากที่สุดใน4ป่าช้าเลยค่ะ คือหนังเรื่อง4ป่าช้าทุกคนมันจะเป็นแบบหนังสยองหนังผีตอนสั้นๆ เหมือนอารมณ์เราดูสี่แพร่ง ซึ่งตอนแรกเขาจะเล่าเรื่องผีอิสลามก็จะพูดถึงยิน บุกเข้าไปในโลกยินเพื่อไปช่วยคนที่รักอะไรแบบเนี้ยตอนยินเนี่ยพล็อตน่าสนใจแต่เรามีความรู้สึกว่า dialogue บาง dialogue มันยังตลกอยู่ ตอนที่ 2 ก็จะพูดถึงผีของศาสนาคริสต์ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากพี่อัพเล่นดีมากพล็อตพูดถึงปีศาจพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งหลังจากสูญเสียเมียตัวเองไปก็โกรธแล้วก็เกลียดพระเจ้า จนเขาได้เจอเข้ากับเรื่องพีคๆตอนที่ 2 เป็นตอนที่ฉันชอบมากอีกตอนหนึ่งตอนที่ 3 ค่ะเป็นเรื่องราวของเด็ก 2 คนหนึ่งที่กำลังหนีการไล่ล่าของบางอย่างอยู่ในป่า ซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูเพราะว่าตอนจบแอบพีคแต่ถามว่าชอบไหมยังชอบตอนที่ 2 มากกว่า แล้วปิดจบด้วยตอนตุ๊กตาผีค่ะ ตอนสุดท้ายของเด็กๆ ซึ่งขอบอกเลยว่ามันอารมณ์เหมือนเราดูสี่แพร่งตอนคนกลาง คือมันตลกด้วยน่ากลัวด้วย jump scare ด้วย และที่สำคัญจบพีคหักมุม แถมตอนสุดท้ายยังมี Easter egg เล็กๆ ให้เราได้แบบอมยิ้ม เรียกว่า Easter egg ได้ไหมวะ เอาเป็นว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วกัน เด็กๆ ทุกคนเล่นดีมากโบ๊ะบะ คืออนาคตไกลอะตอนแรกนึกว่าสี่ป่าช้าจะเล่าเรื่องราวของสี่ศาสนา แต่ก็ไม่ใช่นะสองตอนแรกก็เกี่ยวกับศาสนาสองตอนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องผีเลยแหละ มันคือเรื่องผีสี่ผู้กำกับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งตอนที่เราชอบแล้วเราก็เฉยๆแล้วเราก็ไม่ชอบ ถ้าเกิดใครอยากไปดูนะคะ ว่าเรื่องสี่ป่าช้าเป็นยังไงก็ไปลองดูกันได้สี่ป่าช้าเข้าแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะสำหรับใครดูแล้วชอบตอนไหนมากที่สุดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ